สวัสดีครับผมป้ากันมาแล้วนะทั้งช่องน้อยๆครับหลายวันละไม่ได้ลงคลิปเนาะวันนี้ก็ จัดไปสักเมนูหนึ่งครับเป็นเมนูแกงแคเนาะ ผัก แต่เป็นแกงแค นี่เลยครับผมข้อเอ็นไก่ครับ ทำเป็นครั้งแรกเลยข้อเอ็นไก่ โอเคลงมือทำเลยครับผม ลิ้นไปให้แล้วนะ อันดับแรกตำน้ำพริกก่อนเลยครับผม ใส่เกลือลงไปครับผม พริกแห้งครับผม เม็ดผักชีครับผม มะแขวน ตำก่อนครับผม จากนั้นก็ใส่ข่าครับผม ข่าตะไคร้ กระเทียมครับผม ใส่หอมแดงครับ โอ้ลืมใส่กะปิครับผม กะปิกับน้ำปลาร้า โอเคประมาณนี้ครับอ่ะ ใส่น้ำมันลงไป หอมขนาด แล้วก็ใส่นี่เลยครับผม ข้อเอ็นไก่ หอมมาก จากนั้นก็เอาน้ำล้างโคกใส่ไปครับ นี่ ครับ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับผมรอน้ำเดือดครับ โอเคครับผมจากนั้นก็ใส่ มะเขือกับถั่วแล้วก็ มะเขือพวงใส่ลงไปครับที่มันสุกอย่าง เอ็นคอไก่สุกง่ายครับ รอพวกมะเขือสุกครับผมเดี๋ยวค่อยมาใส่ผักอย่างอื่นเนาะ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยครับผม นี่ ชะพูใบชะพูครับ ผักชีลาว แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง หอมแตงดังขนาดครับ ใส่แป๊บเดียวก็สุกครับผัก สุดท้ายก็ใส่ชะอมครับ ชะอมหรือผักละ นี่ ประมาณสองนาทีครับ ทิ้งระเบิดลงไปครับบุ้ม ปรุงรสก็จะมีน้ำปลาครับปื๊ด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  แล้วก็ผงนัว เติมน้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งครับผม นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเมนูแกงแคครับ แต่เป็นแกงแคข้อเอ็นไก่เด้อ หม้อเบลอเลย ยังหมดเด้อครับสุดท้ายครับผมผมจะใส่ข้าวคั่วไปด้วยครับ ข้าวคั่วนี่ตำเอง ใส่หมดเลยเนี่ยอือ ปิดแก๊สครับผมสุกเรียบร้อยครับ ปึ้งนี่ ทำง่ายๆครับผมลองไปทำตามดูครับเมนูนี้
Now the situation is much more complicated and so we don't know yet if any keys have been stolen.
หน้าตาประมาณนี้ครับผมเมนูวันนี้เนาะเมนูแกงแคข้อเอ็นไก่ครับผมลองไปทำดูเด้อ ฝากกดติดตามช่องด้วยครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมเนาะไว้ป้านคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว ข้อเอ็นไก่ อืม ป่ะเหมาะครับผมสุดยอดมาก